เผยผลทดสอบ Huawei P40 Pro 5G บน Geekbench มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 10 ใช้ชิปตัวท็อป Kirin 990 5G ให้แรม 8 GB เตรียมเปิดตัว 26 มีนาคมนี้ เผยผลทดสอบ Huawei P40 Pro 5G บน Geekbench มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 10 ใช้ชิปตัวท็อป Kirin 990 5G ให้แรม 8 GB เตรียมเปิดตัว 26 มีนาคมนี้ ใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับกับ smartphone ตระกูล Huawei P40 Series ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงกำลังจับตาดูกันอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับก็ได้มีข้อมูลของ smartphone เรือธงรุ่นนี้ เผยออกมาบ้างแล้วนะครับ ที่มีทั้งภาพ render และสเปคออกมาครับ ล่าสุดครับก็ได้มีข้อมูลใหม่ เผยออกมาเพิ่มเติมอีกแล้วครับ ซึ่งเป็นผล benchmark ของ Huawei P40 Pro 5G นั่นเองครับ โดยมีข้อมูลของ Huawei ELS-NX9 ที่คาดว่าจะเป็น Huawei P40 Pro 5G เวอร์ชันที่วางจำหน่ายนอกประเทศจีน ได้ผ่านการทดสอบ benchmark บน Geekbench 5 เมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองครับ โดยทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ 779 คะแนน และแบบ Multi Core ได้ที่ 3,182 คะแนน ใช้ชิป Kirin ความเร็ว 1.95 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งคาดว่าจะเป็น Kirin 990 5G รุ่นเดียวกันกับที่ใช้ใน Huawei Mate 30 Pro 5G ที่เปิดตัวไปเมื่อปลายปี 2019 ที่ผ่านมาครับ ให้แรมมาที่ 8 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 10 และมีความเป็นไปได้ที่ Huawei P40 Pro 5G จะไม่มีแอปพลิเคชันในเครือ Google Service โดยมี Huawei Mobile Service มาทดแทนครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มีราคาของ Huawei P40 ที่ยุโรปหลุดออกมาแล้วครับ โดยมีราคาอยู่ที่ 799 และ 899 ยูโร หรือประมาณ 28,000 ถึง 32,000 บาท ส่วนรุ่น P40 Pro อยู่ที่ 999 และ 1,099 ยูโร หรือประมาณ 35,000 ถึง 39,000 บาท ส่วนราคาไทยนั้นคาดว่าจะถูกกว่านี้ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ